แบบใหญ่ เอ้ย
เอาครับผม
เห็ดเผิ้งเขาเด้อจ้ะ อู้ แดงขาลาย แดงใหญ่จ้ะ มาเลยสาวฝนมัน อ้าว มาสอบเป็นหมู่อีกแล้วจ้า ผึ้งแดงหลังแตก พี่ มาแล้ว มาแล้ว มาเห็ดละโงกก็มาจ้า พ้อกันตอนเช้า จั่งพ้อกันตอนบ่าย งะจ่อย ดอกนี้งามแฮงเด้อจ้ะ นี่เขาเตะไว้ นี่ สิบ่เฮ็ดให้เพิ่นแตกปานใดเนาะ
แม่นครับ
เพราะว่าสิ สวัสดีจ้า สวัสดีวันที่ 24 เมษายน 68 จ้ะ มื้อนี้ก็พาขึ้นภูขึ้นเขาคือเก่าจ้ะ เขาพิกัดกับไม้บ้านสังหอมคือเก่าจ้ะพี่น้อง มาลุ้นมาชมกันว่าสิพ้อเห็ดหยังแน่จ้ะมื้อนี้ เดินทางกับช่างกุ้งแล้วจ้ะ ไปกันเลยจ้า อ้าว เห็ดแรกของเฮามื้อนี้เป็นเห็ดบดเด้อจ้ะ
ประเดิมความสุขความหมานโดยเห็ดบดเนาะสาวฝนเนาะ
จ้ะ เห็ดบดอ่อนจ้ะ
มื้อนี้ก็มากับสาวฝนอีกแล้วเด้อครับผม
ย่านห่างหายไปโดนเนาะ
แม่นครับ
บ่แม่นดอกจ้ะ สาวฝนขับรถมาแต่บ้านเมื่อย ช่างเพิ่นก็เลยพามา ขี่มอไซค์มาซุมื้อซุมื้อ พักผ่อนบ่เพียงพอจ้ะพี่น้อง
อย่าหลับกลางอากาศครับ
<laughs> อ้าว ลุ้นความสุขความหมานนำกันมื้อนี้ ช่างมานำสิหมานเห็ดหยังแน่จ้า
ครับผม
สิพ้อเห็ดใหม่ๆ บ่จ้ะ แต่เห็ดบดนี่รุ่นแกงอ่อนๆ เลย เอ้ย สุดยอดแฮงจ้ะ อ๋อจ้ะ แดงขาลายมาแล้ว อีกแล้วนะ เห็นบ่
เห็น มีบ่
หาเขาจ้า นี่จ้ะ เผิ้งขาฝน เห็ดเผิ้งน้ำอ้อยจ้ะ ทอง แดงขาลาย กินทองเลยจ้ะ
แดงปีนทองดอก เห็ดกำลังออกครับผม
ปล่อยเลยจ้ะ ขาอะไรนี่ เผิ้งขาฝน
ครับ บรรยากาศสภาพป่าค่อนข้างอุดมสมบูรณ์อยู่ครับผม นี่ครับ เริ่มมีแสงแดดออกมาแล้วครับ หลังจากที่ประมาณ 6 โมงเช้าครับผม ตามลุ้นตามเบิ่งนำกันเด้อครับ ว่ามื้อนี้สิโชคสิหมานส่ำใดครับ สิพ้อเห็ดเป็นหมู่ สิว่าอลังการให้พี่น้องได้รับชมบ่ครับผม มาฮอดป่าก็คนหลายแล้วครับ สาวฝน พักผ่อนบ่เพียงพอหลายมื้อแล้วเพิ่นว่า มื้อนี้ก็เลยพาเพิ่นมา <laughs> ย้านขับรถบ่ฮอดป่าเห็ดครับผม ย่างหาอยู่ครับผม อ้าว ตามลุ้นตามเบิ่งนำกันครับมื้อนี้ เป็นจั่งใด
เพิ่นว่าห่อจ้ะนี่ ละโงกออกแล้วจ้ะ เพิ่นมีเพิ่นนี่
เอาครับผม มาพ้อแล้วครับ
พ้อตอนบานเนาะบัด
เมื่อวานบ่ได้มาทางพี้
บ่จ้ะ เห็ดเผิ้งเหลืองจ้ะบัด อุ้ย ขาแบบยาวนะ โอ้ เห็ดหยังตัวนี้ ดูเพิ่นจ้ะ อีกหนึ่งดอก
ตอนนี้เฮาก็ขยับขึ้นมาเรื่อยๆ ครับ เพราะว่าเห็ดก็เริ่มหายากแน่ครับ แต่ว่าเพิ่นออกเป็นหม่องเป็นบ่อนเด้อครับ ลักษณะการออกก็นี่ครับ ส่วนมากสิอยู่นำคลองครับ ลองตามหากันเบิ่งเด้อครับผม สำหรับผู้ใดที่อยากมาเก็บ มาหามาแกงครับผม เพิ่นสิบ่ค่อยออกทั่วไปครับ ออกนำคลอง นำคลอง นำคำครับ เพราะว่าเพิ่นมีความชุ่มชื้น นี่ครับ แต่ว่ายามขึ้นมาเทิงๆ ก็ฝนตกอยู่เนาะ สาวฝนเนาะ ขึ้นมานี่ครับ นี่สภาพป่าก็ซุ่ม นะ ก็ถ้าเบิ่งถ้าลุ้นนำกันครับ ว่าสิพ้อเห็ดหยังแหน่อยู่นี่ครับ สาวฝนย่างนำคลองไปเลย เอาครับผม
เห็ดเผิ้งเขาเด้อจ้ะ เห็ดเผิ้งเขาจ้ะ ลืมแล้ว อุ้ย แกงแซ่บๆ นี่จ้ะนี่ นี่ เจียบเจียบนี่ จ้ะ เปลี่ยนหมายมาเบิ่งทางบ้านน้องมิก เขามาก็มาตำเห็ดขอนขาวเลยจ้ะ บัดกำลังพอดีจ้ะ บ้านน้องมิกก็ฝนตกจ้ะ ซุ่มขนาดป่า มีสิทธิ์ลุ้นเห็ดเกิดหลายชนิดแฮงจ้า
กำลังงามๆ เลยครับ
แม่นจ้ะ จ้ะ เห็ดบดดินทองเหลืองเด้อจ้ะ โอ้ย แซ่บคือกันเด้อจ้ะ แกง นี่อีกสองดอก ดอกแบบงาม เห็ดเผิ้งขาลาย เห็ดเผิ้งลายจ้ะ โอ้ย ขาแบบใหญ่ อ้าว เพิ่นมาตำเห็ดเผิ้งแบบขาลาย แบบใหญ่ เอ้ย เป็นดอกเก่ามันน่ะ สีขาวทิ้งไว้นี่จ้ะพี่ อ้าว เห็ดเผิ้งขาวน้อยจ้าบัดนี้ มาค่ะ
เขาอีหยังมาทางหน้านะ คือแดงยิ่งคือเดี๋ยวสักคน
โอ้ย เห็ดเผิ้งแดงแล้วแต่ที่ล่ะ เป็นมือเลย
เป็นเนี่ย
เฮ้ย ตัวนี้เขาเตะไว้ นี่ สิบ่เฮ็ดให้เพิ่นแตกปานใดเนาะ
แม่นครับ
เพราะว่าสิมาเบิ่งอีกอยู่จ้ะ โอ้ย หมานแล้วบัดนี้ นี่ สร้างพี่อีก สร้างพี่ เฮ้ย กำลังดอกพอดีแกงแซ่บเลยจ้ะนี่ ยังทันได้เบิดส่ำนี้เลยจ้ะ มาพี่อีก พี่ พี่ เห็นบ่
เห็น
แต่ว่าอีกข้างนี่บาดนี่พี่น้อง มาเบิ่งนำกัน เป็นเห็ดเผิ้งไตไก่จ้า อุ้ย
แซ่บหลาย
สิกินหลายชนิดแท้เนาะมื้อนี้ สิแกงแซ่บให้
มีอยู่บ่ทางหลัง
พูน พูน
ฮะ พูน แม่นดีกว่า ไปๆ
สีแดง
สีแดงๆ ใช่ละ
นี่
อ๋อ
แดงแล้วแต่จ้า เอาอีก อ้าว พอแล้วจ้ะ เป็นไตไก่ ดอกนี้งามแฮงเด้อจ้ะ อีกหนึ่งดอก แดงหลังแตกจ้า อีกหนึ่งดอกจ้ะ แดงขาลาย แดงใหญ่จ้ะ มาเลยสักคนเลย อ้าว ขอเป็นมืออีกแล้วจ้า ผึ้งแดงหลังแตก พี่ มาแล้ว มาแล้ว ตัวนี้รุ่นใหญ่คนแล้วเนาะ พี่อีกจ้ะ นี่จ้ะ มาเห็ดละโงกก็มาจ้า พ้อกันตอนเช้า จั่งพ้อกันตอนบ่าย งะจ่อย สุดยอดเลย ได้เห็ดหมกแซ่บๆ เลยจ้ะมื้อนี้บัด หมานแล้ว หมานแล้ว ถ้ามีเห็ดปวกไก่น้อยเกิดนี่แสดงว่าเห็ดสิเกิดหลายจ้ะ หลังจากนี้ก็ลุ้นนำกันจ้า เฮ้ย พิกัดกับบ้านน้องเมฆเด้อจ้ะ โอ้ย ส่วนนี่ มันจะไปปลายขาทีหลัง เป็นหมู่ใหญ่อยู่จ้ะ เต็มโพนเลย เป็นหมกแซ่บ ผัดกะแซ่บ แกงกะแซ่บจ้ะ ตัวเป็นงามจ้ะ ขายาวๆ เลย มันก็จะตกอยู่ทางไหนล่ะจ้ะ ฮ้องพึมพำพึมพำเลย ขายาวๆ ไก่ใบตองให้งามแฮง แต่ฝนก็สิไปไทยเบิ่งเบิดเด้อจ้ะ เพราะว่าหลาย ฝนก็สิเก็บ อู้ หอมแฮง เดี๋ยวจะสิให้เบิ่งว่าได้หลายส่ำใดจ้ะ ของแดงสียังมีให้เก็บอยู่จ้ะ จ้า สาวฝนพาพี่พาน้องมาสรุปยอดเห็ดมื้อนี้จ้ะ เดินทางสองหมายเนาะจ้ะ ต่างมาซ่อมข่าวให้พี่ให้น้องจ้ะ พิกัดกะบ้านสร้างหอมกับบ้านหนองเม็กจ้ะพี่น้อง แต่ว่าบ้านหนองเม็กนี่เริ่มมีเห็ดเกิดใหม่เด้อจ้ะ สาวฝนเห็นเห็ดเผิ้งเขาน้อย เห็ดเผิ้งไตไก่ แดงขาลาย แล้วก็แดง แดงหลังแตกจ้ะ แล้วก็ผึ้งเลือดเนาะจ้ะนี่ แม่นจ้ะ แต่ว่านี่เพิ่นออก อุ้ย กำลังออก มีแต่ดอกงามๆ จ้ะ ถ้าผู้ใดฮู้หม่องฮู้ไม้ก็เข้าเด้อจ้ะ บ้านหนองเม็กจ้ะ จ้า ชื่นชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามชีวิตเห็ดนี่เด้อจ้า กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำจ้า ถ้าลุ้นในคลิปต่อไปว่าสาวฝนสิโชคสิหมานส่ำใดจ้า สำหรับคลิปมื้อนี้ ขอตัวกลับบ้านก่อนจ้า สวัสดีจ้า